เอเลี่ยน นั่นแหละคือสิ่งที่แกมองฉันผิดมาตลอดเล็กซ์ ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน ฉันรัก ฉัน ฉัน ฉันกลัวเป็น ฉันตื่นขึ้นมาทุกเช้า ถึงฉันจะไม่รู้ว่าต้องทำอะไร ฉันแค่ก้าวเดินไปทีละก้าว พยายามทำดีที่สุดเท่าที่ฉันทำได้ ฉันผิดพลาดตลอดเวลา แต่นั่นคือการเป็นมนุษย์ และนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดของฉัน และวันหนึ่ง ฉันก็หวังว่าเพื่อโลกที่ดีกว่านี้ นายจะเข้าใจว่ามันเป็นของนายเหมือนกัน
โอ้วาทะอันสวยงาม แต่ทั้งหมดนี้มันไม่สำคัญหรอกไอ้ตัวตลกขี้อวด เพราะรัฐบาลได้ให้อำนาจกับฉันเพื่อจะฆ่าแก ถ้าไม่ใช่วันนี้ ก็พรุ่งนี้
ไอ้เศษสวะเอเลี่ยน นั่นแหละคือสิ่งที่แกมองฉันผิดมาตลอดเล็กซ์ ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน ฉันรัก ฉัน ฉัน ฉันกลัวเป็น ฉันตื่นขึ้นมาทุกเช้า ถึงฉันจะไม่รู้ว่าต้องทำอะไร ฉันแค่ก้าวเดินไปทีละก้าว พยายามทำดีที่สุดเท่าที่ฉันทำได้ ฉันผิดพลาดตลอดเวลา แต่นั่นคือการเป็นมนุษย์ และนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดของฉัน และวันหนึ่ง ฉันก็หวังว่าเพื่อโลกที่ดีกว่านี้ นายจะเข้าใจว่ามันเป็นของนายเหมือนกัน
โอ้วาทะอันสวยงาม แต่ทั้งหมดนี้มันไม่สำคัญหรอกไอ้ตัวตลกขี้อวดเพราะ
หมาอยู่ไหน
หมาเหรอ
หมาลูเทอร์นายเอาหมาไป
ทำไมต้องกดเสียงเข้มต่ำขนาดนั้น
เปล่า ไม่จริง เจ้าทำตามเทพบุตร พิลึก
ผมไม่ได้ทำ
เขาทำเสียงเข้มอีกแล้ว
เสียงเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ซุปเปอร์แมนในที่สุดก็เจอกัน เอากาแฟหรือชา
หมาอยู่ไหน
หมา
หมาลูเทอร์นายเอาหมาไป
ดีมากอีฟถ่ายไว้ให้
หมาฉันอยู่ไหน
ฉันไม่รู้เลยสักนิด ว่านายกำลังพูดถึงอะไร
มันก็เป็นแค่หมา
ฉันไม่รู้นายพูดถึงอะไร หมาพันทางใส่ผ้าคลุม
นายว่าไงนะ
ฉันไม่ได้พูดอะไร
คุณได้ยินเขาพูด คุณได้ยินเขาว่ามันไป
Superman, we finally meet. Would you like a coffee?
Where's the dog?
Dog?
The dog, Luthor! You took the dog!
That's right, you get all of this.
Where's the dog?
I have no clue what you're talking about.
He's just a dog.
I don't know what dog you're talking about. Ugly dog in a cage.
What did you say?
Hmm?
ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน ฉันรัก ฉัน ฉัน ฉันกลัวเป็น
เอ้เพื่อน ดูนี่นะ
เอ้พักพวก มองทางนี้
เอ้เพื่อน มองทางนี้
ซูเปอร์แมนพากย์ไทยเสียงนี้คือเสียงที่ดีที่สุด
โหดขนาดนี้ยังเรียกว่าเล่นอีกเหรอ
ตกลงคนไทยเราคิดมากไป หรือฝรั่งเขาไม่เข้าใจ มันไม่ใช่เรื่องเสียงที่ดูพยายาม แต่มันคือปัญหาของโครงสร้างภาษา ภาษาไทยเป็น tonal language ที่มีเอกโทตรีจัตวา แต่ฝรั่งเขาไม่ได้โตมากับ tonal language หรือภาษาวรรณยุกต์แบบเรา เขาเน้นที่พยางค์ชัด โทนเข้ม และสำเนียงเป๊ะ ดังนั้นเวลาที่ฝรั่งเขาฟังเสียงคุณเอม สิ่งที่เขาได้ยินก็คือ
Buddy, eyes up here.
เพื่อน มองทางนี้
Eyes up here.
มองทางนี้
เท่เสียงลึกมั่นใจเหมือนซูเปอร์แมนที่ต้องการ ฝรั่งเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณเอมพูดมันฟังยาก หรือมันเป็นการประดิษฐ์ที่เยอะจนมันขัดหู และเพื่อให้แน่ใจว่าทำไม Warner Brothers ถึงเลือกคนนี้ ผมให้เพื่อนชาวอเมริกันฟังน้ำเสียงของคุณเอมในการพากย์ไทย สิ่งที่เขาตอบผมมาหลังจากฟังเสียงพากย์แล้วเขาบอกเลยว่า เฮ้ย เสียงเท่ดีนะ มีดราม่าอะไรกันเหรอ ซึ่งเสียงซูเปอร์แมนนี้เองที่มันตรงกับความคาดหวังของฝรั่ง และมันก็ไม่ใช่แค่ความเห็นส่วนตัวเพราะต้นสังกัด Warner Brothers มีการออกหนังสือยืนยันว่าเสียงนี้คือเสียงที่เหมาะสมกับซูเปอร์แมนมากที่สุด ทั้งในด้านอารมณ์ความเข้มข้นและ texture เสียงที่เหมือนกับซูเปอร์แมนต้นฉบับในภาษาอังกฤษ ถ้าวัดด้วยเนื้อเสียงที่ใกล้กับต้นฉบับที่สุด มีแนวโน้มชัดเจนว่าคุณเอมจะตรงมากกว่า แต่สำหรับคนไทยมันไม่ใช่แค่นั้น เสียงที่ผ่านเกณฑ์มันไม่ใช่เสียงที่เราจะอินไปด้วย เพราะเรื่องหลักคือเราต้องการจะฟังให้รู้เรื่องและความลื่นไหลของคำที่เราฟัง เพราะฉะนั้นนักพากย์ไทยมืออาชีพเขาจะรู้จังหวะพูดไทยให้เข้ากับ character และลื่นหูคนดูไทย ไม่ใช่แค่เสียงหล่อแต่ฟังแล้วเฮ้ยนี่คือฮีโร่ของเราจริงๆ สรุปง่ายๆเลยครับเสียงที่ใช่ของฝรั่งอาจจะกลายเป็นเสียงที่ฟังไม่รู้เรื่อง และเสียงที่ผ่านมาตรฐานหนัง ก็อาจจะยังไม่ผ่านใจของคนดูชาวไทย พากย์ที่ดีไม่ใช่เสียงที่เหมือนแค่ต้นฉบับ แต่มันเสียงที่เข้าใจคนดู และทำให้เขาเชื่อในตัวละคร แล้วคุณล่ะคิดว่าเสียงซูเปอร์แมนเนี่ยควรจะใกล้เคียงกับเสียงต้นฉบับ หรือควรจะใกล้ใจคนดูมากกว่ากัน